สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปเฮ็ดคลิปที่ว่าซ่อยเหลือเนาะ ก็เลยว่างๆ อยู่เฮือน ก็เลยสิได้อัปเดตการสร้างบ้านของบ่าวลีให้ท่านผู้ชมและผู้ใหญ่ใจบุญเบิ่งนำกันเนาะ ว่าบ้านของบ่าวลีสร้างสำเร็จฮอดไสแล้วเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวนี้เฮาก็ไปติดตามรับชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่าสุดแล้วที่บ่าวอ้วนได้อัปเดตพี่น้องเบิ่งเนาะ ก็คือเฮาจะได้เทคานทับที่ว่าเทิงวงกบเนาะ วงกบประตู วงกบป่องเยี่ยมเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าการก่อของเฮือนบ่าวลีก็ถือว่าได้สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการก่อเนาะ นี่ ถือว่าก่อแล้วหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นจะเฮ็ดสูงขนาดเลยพ่อแม่พี่น้อง เฮือนนี่ 4 เมตร เป็นเฮือนวิลล่าชั้นเดียว 4 เมตรเลย สูงขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องนี่ ตัวนี้จะเป็นด้านหลังเนาะ ด้านหลัง เพราะว่าบ่าวลีนี่ หลังจากที่ว่าตัดหลังคาตัวไม้นี่แล้วเนาะ บ่าวลีก็จะได้ม้างที่ว่าเฮือนเก่านี่ออก ม้างเฮือนเก่านี่ออก ก็จะได้เอาดินถม ดินถมขึ้นมันเพียง แล้วก็บ่าวลีจะได้ต่อออกมาตื่มพ่อแม่พี่น้อง ต่อออกมาทางหลังตื่ม เพราะว่าจะเฮ็ดเป็นบ่อน เป็นห้องแต่งอยู่หากินเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวหลังที่ว่าเฮือนใหญ่เลย ที่ว่าเพิ่นได้ก่อสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตอนนี้บ่าวอ้วนสิได้นำพาท่านผู้ชมไปเบิ่งทางในก่อนว่าเป็นแบบใดเนาะ อยู่ในนี่มันจะมีห้องนอนด้วยกันนี่สามห้องพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้เป็นห้องหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นห้องหนึ่งเนาะ ตัวนี้จะเป็นประตูออกไปหน้าทางเนาะ ประตูใหญ่ ตัวนี้จะเป็นห้องว่าง ห้องที่ว่ารับแขกพ่อแม่พี่น้อง นี่ ห้องว่าง ห้องรับแขก สองห้องทางนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นห้องหนึ่ง ห้องหนึ่ง มันจะเป็นสามห้องเนาะ เป็นห้องที่สามเนาะ โอเคอยู่พ่อแม่พี่น้อง นี่บ่าวอ้วนสินำพาท่านผู้ชมไปเบิ่งทางด้านหลังอีกตื่มด้านหนึ่งเนาะ ด้านข้าง โตนี้จะเป็นระเบียงที่บ่าวอ้วนกำลังเดินเดี๋ยวนี้เนาะ อยู่เดี๋ยวนี้มันเป็นระเบียง ระเบียงนอก โตนี้จะเป็นด้านหลัง โอ้ พอดีก็มาจอบช่าง ช่างเพิ่นกำลังก่อหยังเนาะ ที่ว่าบ่าวลีเพิ่นนั่น เพิ่นจะได้ก่อที่ว่าเอาดินจี่นี่ ก่อโอบเสาเฮือนตื่มนี่พ่อแม่พี่น้อง ก่อแบบนี้แหละ แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบก่อโซ่หน่อยหนึ่งเนาะ โอบให้เสามันใหญ่ขึ้น แล้วก็จักเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดก็เนาะ เพิ่นยังสิติดบัวใส่ตามหลังเนาะ เสริมความงามให้กับเฮือนเนาะนี่ ก่อจนสุดเลยแหละพ่อแม่พี่น้อง เสาโตนี้เพิ่นก็สิก่ออีกพ่อแม่พี่น้อง จะเอาดินจี่นี่มาใส่ตื่ม ก่อแต่พื้นขึ้นเลยนี่ คือว่าจะก่อแต่พื้นขึ้นเลยแหละ เอาดินจี่นี่มาโอบตื่ม เบื้องละก้อน ก้อนเคิ่งพ่อแม่พี่น้อง ก่อจนสุดเสาเลยแหละ ตอนนี้คือว่าช่างเพิ่นก็กำลังที่ว่าจะดิ่งให้มันซื่อ ให้ซื่อแล้วช่างเพิ่นก็จะหมายวางไว้เนาะ นี่ หมายแล้วช่างก็จะได้ก่อ นี่ เขาเจ้าจะก่อแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง นี่ จะแมะใส่ก้อนหนึ่งแล้วก็ตื่มเคิ่งหนึ่งตื่ม พอดีมันงามพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ช่างเพิ่นก็กำลังวัดแทกอยู่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นจะได้หมาย บ่อยากให้มันซื่อ นี่ สูงขนาดพ่อแม่พี่น้อง เด้อ โอ้ สบายดีช่าง สบายดี
สบายดี สบายดี
เฮ็ดผู้เดียวหวา
เออ เฮ็ด บ่ เฮ็ดสองคน
ช่างบ่มาผู้หนึ่งเป็นหยัง ยังบ่มาเทื่อ
ยังบ่มาเทื่อ
โอ้ ก็ยังเช้าอยู่เนาะ
เออ 7-8 โมง
อันนี้ช่างผู้หนึ่งก็กำลังกะเกียมวัดแทกไว้ถ่า แล้วก็ผู้หนึ่งก็ยังมาตามหลังเนาะ ก็คือการก่อเฮือนของบ่าวลีก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วการก่อนะ เดี๋ยวนี้บ่าวลีก็ หลังจากที่ว่าก่อแล้วก็บ่าวลีก็สิได้โจะก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โจะ เพราะว่าโจะย้อนหยังเนาะ ก็ย้อนว่าทางด้านทุนฮอนนี่มันยังบ่เพียงพอเนาะ บ่าวลีก็เลยโจะก่อน สิได้ไปซอกหาเงินมาเสริมต่อเนาะ ວຽກຕໍ່ໄປຂອງເພິ່ນກໍຄືຈະໄດ້ຖອກຄານ ຖອກຄານທັບເທິງຫັ້ນ ຖອກຄານທັບເທິງ ເຮົາກໍຈະເຮັດແປເນາະ ເຮົາຈະໄດ້ຖອກຄານທັບເບິດ ແມ່ນພີ່ນ້ອງ. ຄືບ່າວລີຈະໄດ້ຖອກຄານໄປໝົດທຸກໂຕເລີຍ ນີ້ ຖອກຄານເທິງແລ້ວກໍຈະຕີ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າຖອກຄານອ້ອມໝົດແລ້ວກໍຈະຕີແບບທີ່ວ່າເຮັດຖອກຄານເປັນໂຄງຮ່າງຂອງເຮືອນເນາະ ໂຄງຮ່າງຂອງແປເຮືອນວ່າຊັ້ນຊະ ໂຄງຮ່າງຂອງແປເຮືອນ. ສຳລັບການກໍ່ກໍສຳເລັດແລ້ວ ບ່າວລີກໍໄດ້ໂຈະແລ້ວ ຄືທີ່ບ່າວອ້ວນໄດ້ເວົ້າຜ່ານມາເນາະ. ກໍງົບປະມານກໍຍັງບໍ່ພຽງພໍປານໃດເນາະ ບ່າວລີກໍເລີຍໂຈະໃນການສ້າງເຮືອນໄປກ່ອນເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບການມາອັບເດດການສ້າງບ້ານຂອງບ່າວລີ ບ່າວອ້ວນກໍຊິໄດ້ເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະ. ໄວ້ຖ້າບ່າວລີຈະເຮັດຫຍັງຕໍ່ໄປເນາະ ບ່າວອ້ວນກໍຊິໄດ້ຄ່ອຍມາອັບເດດໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງຄືເກົ່າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ງາມອີ່ຫຼີເນາະ. ເຮົາກໍຄອຍລຸ້ນນຳກັນຕໍ່ໄປ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ວ່າຮູບຊົງຂອງເຮືອນບ່າວລີນີ້ຊິອອກມາເປັນແບບໃດ ແລະ ຊິສວຍງາມສ່ຳໃດເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບ່າວອ້ວນກໍຊິໄດ້ຂໍລາທ່ານຜູ້ຊົມໄປສ່ຳນີ້ເນາະ. ເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ ວ່າຈະເປັນຄລິບແບບໃດກໍຄອຍຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນຕໍ່ໄປ. ໂອເຄ ບາຍບາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.